สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel นะครับนายฮ้อยออนไลน์ พาพี่น้องมาสำรวจราคางัวกันนะครับสำรวจราคางัวประจำวันที่ สิบสาม มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel อยู่ที่ตลาดนัด บ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับเช้านี้ก็สิว่าสำรวจคมแม่ลูกแม่เดี่ยวแม่สาว รวมไปถึงผู้พ่อพันธุ์นะครับราคาที่เป็นอะไรนั่นก็ขอฝาก ติดตามรับชมรับฟังราคาไปนำกันนะครับ พี่น้องเขามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเพิ่มศักดิ์นายฮ้อยออนไลน์กันแล้วกันนะครับแล้วเพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับพี่น้อง นะครับ สำหรับเสาร์นี้บรรยากาศ งัวควายคลึกครื้นคือเก่าครับพี่น้อง
เอาประกาศนะครับผู้ใดพบเห็นงัวชาโลเล่นะครับ หาทางนะครับตรงนี้นะครับมันหลุดหลังไปนะครับมันเจ็บในตรงไม่การนะครับหรือว่าปลูกไว้ หาเลยนะครับ งัวแกชาโลเล่นะครับ
ไปฟังราคางัวน้ำกันตาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ว่า
คู่แม่ลูกนะครับคู่แรก
ขาย
คู่แม่ลูกนะครับ คู่แม่ลูกเปิดราคาหลายพันเด็กกว่าครับ
ผมว่าจะขาย ไอ้เพิ่นนี่นะห้อยเพิ่นให้สามสองพันสามพันอยู่นี่
สองหมื่นสามพันบาท
สามหมื่น
สามหมื่นนะครับ
ผมว่าจะเอาสามสิบห้า
สามหมื่นหาด้วยครับพี่น้องนะครับคู่แรกแหกหมานนะครับ คู่แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเปิดราคาไปสามหมื่นหานะครับ แม่สูงราวๆร้อยสี่สิบบวกนะครับลูกตัวแม่งามๆเลยนะครับผม
ว่า
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์
ครับ
นะครับ
ขายไปแล้วทำไมมันถือ
สำหรับคู่แรกนะครับ เปิดไว้สามหมื่นหาคู่แม่ลูกลูกแม่นะครับ นี่นะครับ คมนี่แหละครับ
นี่มันขายเมียมันหรอครับเดี๋ยวลูก
โอ้เหลือแต่ลูกนะครับเนาะ ครับผม ครับพี่น้องยางต่อครับเข้าไปโซนในกันครับพี่น้องครับ
ขายขาย เลยกระเย้าหลายหลายผู้เดียวให้ผู้เอาไปเลี้ยงบ่เอา ให้มันพอได้เลี้ย
ง้อแม่บอกหลายนะครับพี่น้อง โอ้แม่ลูกกันสีเป็นตะเลี่ยงนะครับ
นี่นะครับเหลือตัวเดียวนะครับน้ำพวกไปขึ้นรถนะครับ
แบบนี้ไม่เอาเหรอ
รถรถจะฟังที่ตะวันตกนะเลยตะวันตกนะครับทางด้านลาดคุณแจ็คนะครับที่เหลือไปเห็นเป็นหลายๆนะครับ
ครับพี่น้องย่างเรื่อยๆนะครับ
เพชรบุรีนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเพชรบุรีเหลือตัวเดียวนะครับ นะครับพวกไปขึ้นรถตัวนี้เลยนะครับหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเพชรบุรีนะครับ ย้ายหัวออกไป
หลายปันไดแล้วครับเนี่ย
นะครับ เอาหัวไปขึ้นรถเลยนะครับเพื่อจะขยับไป
พ่อ หลายปันไดเนี่ย
เอ็นไปง่ายแล้วนะครับ
แม่นี่หลายปันได
นี่นี่บ่ได้ได้ หมื่นเก้าได้บ่
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท คลิปหูดำนะครับแข้งขาดำนะครับสูงแล้วร้อย สามสิบห้าบวกนะครับ แม่นั่นแหละครับ
ตัวต้นแม่สางตัวนี้ยักบาท
แม่นั่นหลาย
แม่ละสองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับผม อ๋อพี่น้องมักน้ำบอ นะครับแข้งขากระดูกกระเดี่ยวบ่เป็นหนังเนาะครับเนาะ
ผมตำนี้ว่ามี
บ่มีตำหนินะครับบริเหตุเขานะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ตัวรองได้
ตอนนี้หมื่นเก้าเนาะ
ตัวรองได้
ต่อรองได้นะครับผมมีบริการส่งฟรีพร้อมนะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เอาสำหรับผู้ใด
ศูนย์หกสอง
แล้วนะครับ
แปดเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
นะครับ
เอา
ตัวรองได้
คู่นี้แหละครับ
เอาตลอดรถรถยนต์หาก
สองหมื่นแม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้เปิดไว้สองหมื่นบาท
ไปมาเขาไม้นะครับ รถมันเขาไม่เรื่อยๆนะครับ
สองหมื่นถ่วนเนาะราคาต่อรองได้ลดสองหมื่นก็ได้ ลดสองหมื่นได้ด้วยครับคู่นี้นะครับ
ขอเขาลงมือนะครับเพราะมันตีกินไปเลยนะครับมันตีหลุยนะครับ
มึงแม่เขาแม่เขาขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง
ไม่นะครับ
แม่ผสมอีกไหมครับ
นะครับ
คู่นี้สองหมื่นด้วยพี่น้อง ฝาก แม่ลูกลูกตัวผู้สองหมื่นบาทฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สองแปด
สองแปด
เก้าห้า
เก้าห้า
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด
นะครับ
นะครับผม
มาแจ้งว่ากองบริการนะครับ
นี่
เอาสำหรับรถเจ้าหน้ากองบริการนะครับขอความร่วมมือนะครับ ทุกคันทุกคนนะครับนะครับขอไว้คิดเลยคนหนึ่งนะครับ เห็นใจกันนะครับ
แม่ใหญ่นี่แหละครับ
ขายแล้วครับ
ขายไปอยุไซต้อเหรอครับบัตร ไปอยุไซต้อเหรอครับ
ขายไปพระแก้วครับ
แม่ใดล่ะแม่เท่าใดล่ะครับ
ขายไป
ยี่สิบห้า
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามครับผม สวัสดีครับ ผู้แม่ลูกนี่แม่นบ่ครับ ผู้แม่ลูกแม่สีมุมด้วยครับ แม่เล็บยาวจังน้อย นะครับ ไปแต่งเอา โครงสร้างดีนะครับให้ลูกดีนะครับคุณนะลูกภูเนาะ ลูกว่าท่านเห็นเขา นะครับแต่น้ำนมแม่ดีหลายแห้ง ลูกได้สองเดือนแล้วลูกพ่อใดครับ
จำบ่ได้เขาเจ้าบอกอยู่จำบ่ได้
โอ้เปิดราคาหลายไปไหนครับครูนี่
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองพันบาทพี่น้องครับผมมักบอ นะครับ
เล็บเหี่ยวไปแต่งเหรอ
เล็บย่างไปแต่งเอาเนาะครับเนาะ สามหมื่นสองพันแม่ขาวเลยละครับ
แม่เขาเลยหมื่นหนึ่งหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับผม ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่สี่เก้าสี่
สี่สี่เก้าสี่
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง นะครับแม่ยังก็ครับ
แม่แม่พัดจ้ะยี่ร้อยเอ็ดจ้ะ
แม่พัดยุโรเอ็ดนะครับพี่น้องกูละลูก หนาครับนะครับ
เงา
ลูกหนาด้วยครับ แม่ก็ให้ลูกดีนะครับขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า
เขาแพงเนาะไปกันเป็นผู้ซื้อซื้อ
แล้วล่ะครับของพ่อเนี่ยครับ
ฮะนี่เราจะของเพิ่น
ตัวนี้บ่ครับ
นั่นครับ
ตัวนี้ราคาหลายไปไหนครับผม
หมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าพัน
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทสูงสูงร้อยๆเลยนะครับ
ครับครับ
อยู่ก่อนแล้วจูงมาเยอะ
อืมใส่แน่ล่ะ ตัวใดแน่ล่ะครับป่าน
พี่พี่ทั้งพี่บ้าง
หมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ครับไป
อ่าเมื่อแถวนี้โซนนี้เป็นหัวหลักหมื่นพี่น้องครับผม
สิบสองครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
แม่น
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ครับผมครับผมแม่นแม่นเบิดครับราคาเดียวกัน
ชุดนี้หนึ่งหมื่นสองพันบาท ตัวนี้แหละครับ
นี่ก็หมื่นสองเหมือนกันแหละ
หมื่นสองตัวผู้เนาะ ส่วนโซนนี้สิเป็นตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ตัวเดียวครับ หมื่นสองครับ
หมื่นสอง หมื่นสอง
นี่หัวหลุมครับ
ตัวนี้หัวโล้น ตัวนี้หมื่นหนึ่ง
หมื่นสองครับ
หมื่นสองคือกันลดได้เนาะ
ครับเจ็ดตัวลดได้ครับลดได้
ลดหมื่นสองได้บ่
ลดได้ครับ
ลดเหลือเก้าพันได้บ่ครับ
บ่บ่ได้ครับผม
บ่ได้เนาะหมื่นเพียงเพียงเนาะ
ครับก็เกินหมื่นไปคือขายกับมูนี่
นี่เด้อครับพี่น้องหมื่น
เกินหน่อยเกินหลาย
หมื่นสองครับหมื่นสอง
ตัวครับ
เจ็ดแปดโตแข้งขาใหญ่อยู่เด้อครับ
แข้งขาใหญ่
นะครับเอาไปใส่ยากระสีซัดขึ้นอยู่หรอกเนาะ
ครับผม
ครับผม
เกินเนื้อมันก็
เกินเนื้อครับหมื่นสองหมื่นสองพี่น้องครับผม
ครับผมพอได้
ราคาต่อรองได้นะครับ ตัวละหมื่นสองกระดูกแข้งขาก้อยเล็บบ่มีปัญหาเด้อพี่น้อง
ครับผม
นะครับผม ฝากเบอร์โทรไว้ครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปด
ครับผมพ่อเนี่ยครับ
พ่อเนี่ยง่วงงามเด้อครับพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผม
จำบ่เขียนไว้แบบนี้ขายเอาทั้งเงินจำขายเอาทั้งเงินเมียจ่อย
<coughs> แม่นี่หลายเป็นไหนครับพ่อครับ แม่นี่หลายเป็นไหนครับ
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพันบาททองผสมไปครับ
ผมแล้วจะสิพันมาพัน
ผสมพอได้ไปครับผม
หน้าบ้านเฮา
ผสมทับโตด้วยครับพี่น้อง อ่างเงลึกดีนะครับ เปิดไว้สามหมื่นสามเลยเนาะ ราคาสามหมื่นสามพัน นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์แปดสอง หกศูนย์เจ็ด แปดหกสองแปด นะครับ คุณนะครับโครงสร้างเงนะครับสูงราวร้อยสี่สิบ ห้าสิบนะครับ
วันวันไปทำอะไร
โอ้นี่กับแม่ใหญ่เฮือน ลำตัวยาวนะครับ ลำตัวยาวหนาดีนะครับผม
ยังบ่แจ้ง งูดี
ฟังนี่แม่นบ่ตา
บอมาครับของผมเหลือตัวเดียวครับ
เหลือตัวเดียวตัวนี้เนาะ
ประมาณสิบกว่าตัวเลย
แม่สาวป่ะครับ ยกหัวขึ้นอีกนะ
เอาแน่ลาว
เอออย่าก้มอย่าก้มพักหลาย
ของมันคือโก้อยู่ตัวเดียวนี่
คุณน่ะเห็นว่าสูงจนเทินเลยพี่น้องครับ เออนี่แหละ สูงก็เจ้าของ
สูงว่าหวังครับ
อืม
จับใส่บาใส่เลย
พ่อสูงเท่าใดก็ครับ
ผมสูงร้อย ห้าสิบ ห้าสิบห้า
สูงเลยหาสิบห้าแม่นี่ก็มันสูงเลยหาสิบเนาะ
ครับผม
สูงราวร้อยหาสิบด้วยพี่น้องแม่สาวบ่ทันได้ผสมเนาะครับเนาะ
นั่นเคยผสม
สาวเย่บ่ทันได้ผสมนะครับลำตัวยาวดี ลำตัวยาวดีหนานะครับ ดูแข้งขาก้อยเล็บก็ดีด้วยครับสลิงชิดดีนะ มันมีตำหนิไล่ตำหนินะครับ ราคาหลายปานไหนครับ
ไป สองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นกระบี่หาพันบาทนะครับผมมักบอพี่น้องมักกะโทรมาเร็วๆกันแล้วกัน นะครับ
ต่อรองได้หลายเติบ
ต่อรองได้หลายเติบมีบริการส่งพร้อมนะครับ
ครับ
มีบริการส่งพร้อม ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล
ได้ครับได้
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
เจ็ดห้าสามเจ็ด
เจ็ดห้าสามเจ็ด
คือว่าพระ
พอพระเนาะครับเนาะพอพระงัวงามนะครับมักแม่นี่ก็โทรเข้ามาติดต่อพอพระได้นะครับ
อยู่อยู่บ้านก็มีหลาย
อยู่บ้านก็มีอีกนะครับ นะครับผม
ที่หาแม่ครับ
บ้านที่ไหนก่อนครับผม
บ้านอยู่อันบ้านน้องดน
บ้านน้องดน
ตำบลท่าตูม
ท่าตูม จังหวัดอำเภอเมืองจังหวัด
สารคามครับผม
จังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้อง มาหาพ่อหนวดสวัสดีครับ
เออเอาล่ะพ่อบ่มีงัวหมดดิ
มมีงัวนะครับเนาะ ไม่ยางมึงบ่ครับ
มามาว่าสิมาซื้อละ
โอ
ทางท่านได้ยังอยู่
้
เอาล่ะเอาไปเรื่อยๆ
ครับผม ใช่ละครับ ตัวใดแน่นี่บอก พาพี่น้องมามึงว่าบรามันลูกผสมพี่น้องครับผม ผักแม่นครับ
ครับ
เอาบอกเลยครับบาทนี้ เขามาจากฟาร์มใดก่อนครับ
ครับ แม่ฟาร์มเลยเหรอ ฟาร์มเนี่ย นาเดียฟาร์มครับ
นาเดียฟาร์มเด้อพี่น้องนะครับ เดิมที่ลูกแม่นี่ลูกตัวนี้เขาเป็นลูกพ่อไหนครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งนะครับจักเดือนแล้วเนาะครับ
สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนพี่น้องใส่งามๆนะครับโค้งสร้างดีเนาะอ้วนท่วมดีนะครับ สิบสี่เดือน ความสูงกับที่เราเล่าร้อยสามสิบห้าสามสิบหก
ครับ
นะครับ บ่ทันได้ผสมนะครับ
ได้ครับ
บ่ทันได้ผสมเนาะ
บอกครับว่าหน่อยครับ
บ่ทันได้หอด บ่ทันได้สิ งัวน้อยสิบสี่เดือนนะครับพี่น้องลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่นครับ
หัวโลนธรรมชาตินะครับ มึงนะพี่น้องเชียงเนาะใบได้รูปได้นะครับ
รับได้ทุกหม่อง
คุณนะพี่น้องครับผม ปล่อยเล็บบ่มีปัญหาบ่ขี้กันนะครับสลิงชิดดี เล็บงามนะครับ ท้ายก็ หนาลึกดีค้นหางไงนะครับ ตัวหางไงราคาอะไรไปไหนครับตัวนี้
ห้องไว้หาสิบห้าครับ
หาหมื่นหานะครับพี่น้องเฝ้าติดต่อเข้ามากันแล้วกันเถอะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรให้เนาะตัวถัดไปนั่นแหละครับ
ตัวนั้นห้องหาสิบเก้าครับ
ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกวิโก้สองล้านครับ
ลูกวิโก้สองล้านนะครับไทยไงหนาแผ่นหลัง แตกเลยนะครับเนาะ
ครับ
สลิงกับเชดดีก้อยเลยไม่มีปัญหาความสูงอะไรๆกันนะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้
หาสิบเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาท นะครับ แม่นี่แม่นปะครับ
แม่นครับ
อ้าวพี่น้องอยากได้งัวงามด้วยครับผม
แม่นี่กับแม่
ตัวนี้เป็นลูกของตัวใดครับ
ลูกที่ไหวครับ
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกนะครับความยาวดีตัวนี้นะครับสูงแล้วร้อยสี่สิบบวก
แม่นครับ ประมาณนี้แหละครับ
นะครับแม่สาวจากเดือนแล้วครับตัวนี้
ตอนนี้เดือนอะไรจ้ะ สิบแปดแล้ว
สิบแปดเดือนแล้วนะครับใกล้
ใกล้ผสมแล้วครับ
ตัวนี้ใกล้ผสมแล้วนะครับ ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกนะครับเปิดราคาไว้
แม่น ก็ได้สามสิบเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทด้วยพี่น้องนะครับ อ้าวพี่น้องอยากได้งัวกลุ่มนี้นะครับหรือค่ายนี่ก็โทรติดต่อเข้ามากันแล้วกันฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าหกสองศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ครับ
ย้ำ ย้ำเบอร์โทรอีกที่นึงครับ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าหกสองศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ครับ
ครับผมสำหรับ พี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ที่อยากได้พันธุกรรมของ งัวบรามันลูกผสมนะครับมีเลือด ชัดเจนแล้วนะครับเอกสารใบหลอดครบ
ครับครบครับ
นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับตามที่เบอร์โทรที่ผมขอไว้ให้ขั้นต้นแล้วนะครับขอบคุณหลายๆครับผม ครับ งามดีนะครับจด เอฟ แล้วนะครับเนาะ จดตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ลำตัวยาวดี นะครับคลิปหูดำนะครับ ลำตัวยาวนะครับ งัวผัวนะคนพอพันบ่ครับ ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับ ลูกวิโก้สองล้านนะครับ ไพ่ใหญ่หนาลึกดีนะครับลูกวิโก้สองล้าน คุณนะครับ ลูกวิโก้สองล้านนะพี่น้อง หน้าตาอัตลักษณ์ล่อดีนะครับ เชี่ยงเนาะครับเนาะ จักเดือนแล้วครับ เก้าเดือนสิบเดือนนะครับพี่น้องลูกวิโก้สองล้านมึงหน้าตา วีโก้สองล้านเอกสารใบหลอดครบนะครับ เปิดราคาเวลาเป็นไหนครับผม สามหมื่นสามพันบาทพี่น้องครับ อนาคตพอพันธุ์ด้วยครับ อนาคตพอพันธุ์ คุณนะพี่น้อง สูงเราล่าร้อยสามสิบห้าเนาะ สูงว่าร้อยสามสิบห้านะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์เก้าห้า สี่ศูนย์หก เก้าห้าแปดศูนย์นะครับพี่น้องอยากได้งัวพอพันธุ์กัน มาติดต่อขอรับซื้อไปนะครับ
เรียกไม่เลย
ตัวนี้ป่ะครับ
ครับผม
เดี๋ยวด้วยครับผมว่ามันฝันกันอยู่เดี๋ยวนี้
คัดไปพุ่นพอคัดไปทั้งพุ่น
เอาเห็นแล้วบาทนี้พี่น้อง
ครับ
ลูกพ่อใดเนาะครับตัวนี้
ลูกเคหกแปดครับ
ลูกเคหกแปดได้จักเดือนหรอครับ
ได้เก้าเดือนครับ
ได้เก้าเดือน
นี่ใบเกิดใบ
ใบผสมเรียบร้อยเนาะ
ใบหลอดครับ
นี่ใบหลอดครบเรียบร้อยเด้อพี่น้องสูงแล้วละร้อยสามสิบห้าเนาะ เดี๋ยวมีตำหนิไร้ตำหนิเนาะครับ
ครับครับประกันตรงนี้
เปิดราคา ประกันตำหนิ
เปิดได้ห้าสิบห้าครับ
เปิดราคาไปหาหมื่นหาราคาต่อรองได้นะครับ
ครับผม
โอ้พี่น้องเห็นชัดป่ะครับ คุณนะ หน้าตาดี แข้งขาดี แผ่นหลังกว้างดี
ครับผม
ไผ่ลึกดีโคนหางไงนะครับเครื่องดำนะครับผม
โอ้เดือนครับ มีใบครับมีใบเกิดครับ
หาหมื่นหาเนาะครับเนาะ
งานครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
แปดสี่หกห้า
แปดสี่หกห้า
ครับห้อยนิดครับชื่นชม
นะครับ ห้อยนิดชื่นชม
ครับผม
นะครับผมมาราคาต่อรองได้มีบริการส่งฟรีพร้อมนะครับ
ครับผมครับ
คู่นี้บ่ครับของพ่อน้อม
ครับ
แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง ของพ่อน้อมงัวงามด้วยครับ ลูกแดงๆเลยนะครับเป็นลูกของพ่อใดครับผม
สามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ แดงๆหนาๆลึกๆเลยนะครับ
อยู่ที่เขา หกหกเดือนกว่า
ลูกได้หกเดือนแล้วนะครับผมลูกหนาใหญ่ลึกดีนะครับผมลูกแม่ลูกพ่อน้อมเปิดราคาไปแล้วเป็นไหนครับ
แม่นี่เปิดราคาหกห้าครับหกหมื่นห้า
หกหมื่นกับอีกห้าพันบาทนะครับผมพี่น้อง
ต่อรองเลยคือเขาละ
ต่อรองได้ด้วยครับผมพี่น้องคุณนะ ลูกหัวโลนธรรมชาติ
แดงแดงว่าต้องห่วง
แดงสีแดงดีครับ นะครับผมเครื่องดำนะครับ
ตาลีดังเลย
อุ้ยแม่นี่ให้ลูกสุดๆแล้วครับพี่น้องแม่ในท้องผสมอีกไหมครับ
ยังครับยังเขาว่า
แม่ทั้งนอกแม่ทั้งนี้ผสมอีกหกหมื่นห้านะครับ
เริ่มเริ่ม
มาแม่นี่แหละครับ
แม่สาวลูกที่ไหว
แม่สาวลูกซีไว้ศูนย์เก้าหก นะครับ
สิบเดือนเนี่ย
สิบเดือนสูงแล้วเล่าร้อย
ผ่า ผ่าที่บอกเรียน
สิบห้าสิบหกเดือนสูงแล้วเล่าร้อยสี่สิบ เปิดราคาไปหลายไปไหนครับ
แม่นี่สามสามครับ
สามหมื่นสามพันบาทพี่น้องครับผมราคาต่อรองได้นะครับ
ครับแล้วค่าเท่าร่องเลยที่เขาละ
ครับผมฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามสามหกแปด
สามสามหกแปด
ครับ
พ่อหนอมงัวงามด้วยพี่น้องนะครับ
ใจโทรมาเลย
ของพ่อหนอมงัวงามงามอีหลีครับพี่น้อง ฟังทั้งนี้แหละครับ สาวได้ยักเดือนแล้วเนาะครับตัวนี้ ได้ยักเดือนแล้วก็ครับ ปีเศษ ประมาณปีเศษนะครับ ลูกของไผ่ครับตัวนี้ ลูกเคฟ ลูกพริกแดงนะครับผมเลยเล่าประมาณปีเศษแล้วเนาะครับเนาะ เปิดราคาไปแล้วเป็นไงครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่น้องครับราคา ราคาเกษตรกรนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท สีแดงๆดีๆเลยนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสอง สามสองสี่หกนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ยืนจับอยู่นี่แหละครับผม ลูกพ่อใดครับตัวนี้ แดงเปเล่นะครับสูงสูงลอยๆยาวเลยนะครับ อู้สูงดียาวดีนะครับลำตัวดีนะครับ จักเดือนแล้วครับตัวนี้ ขวบหนึ่ง ปีหนึ่งพอดีครับพี่น้อง นะครับ ไปคลิปหูดำนะครับ ก็เล็บบุมีปัญหานะครับเล็บบุขี้กันเนาะ นะครับบุมีตำหนิปอดทุกอย่าง เปิดราคาไว้แล้วไปไหนครับ สามหมื่นถ้วนเนาะ ราคาต่อรองได้นะครับ คุณนะพี่น้อง หนาเงี้ยลึกดี โคนหางกันลึกนะครับ เปิดไว้สามหมื่นถ้วนฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เอาเบอร์โทรกันเลย
ครับผม
เอาเบอร์ไหมศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดหกห้า
หนึ่งแปดหกห้านะครับ คุณละครับพี่น้องครับนี่หนาลึกดีสูงราวร้อยสี่สิบห้าบวกคุณละครับเปิดราคาไว้สามหมื่นบาทนะครับ
ใช่
โตทัดกันมานี่แหละครับ งามคนละอย่างเนาะงัวเนาะ พี่น้องสังเกตเอาเด้อครับพี่น้อง งัวนี่ไม่ถึงงามไปคนละอย่างกัน เป็นลูกพ่ออะไรครับตัวนี้
ลูกปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดงจักเดือนแล้วครับ สิบหกเดือนสูง พอน้ำนมนะครับเนาะ ความสูงก็ที่อยู่ร้อยสี่สิบคุณแล้วเนาะ
ร้อยสี่สามครับ
ร้อยสี่สิบสามด้วยครับผม ตัวนี้นี่หางลึกดีเนาะ ค้นหางลึกดีพี่น้อง หางเกือบตกก่อยหน่อยเลยนะครับ เปิดราคาเวลาไปเลยครับผม
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นกระบี่ห้าพันบาท มักบอพี่น้องมาต่อรองเอานะ
ส่งฟรีภาคอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน นะครับผม
ผมตรงนี้ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเปิดไว้สองหมื่นหานะครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สองศูนย์หนึ่งครับ
สองศูนย์หนึ่ง
แปดสองสองห้าครับ
แปดสองสองห้านะครับ
เจ้าก่อน
จากเชียงขวัญร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้อง ครับพี่น้องมามึง งัวงามๆอีกนะครับเนาะ สวัสดีครับผม อันนี้พ่อพันธุ์ป่ะครับ หรือแม่พันธุ์
แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะครับเนาะ แม่สาวด้วยครับพี่น้องขวบหนึ่งพอดี
สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนพี่น้องครับ ตาติดๆเลยเนาะหนาๆเลยเนาะครับหนังย่นๆพี่น้อง คุณน่ะ เอ้ยถือแดดแห่งสีแดงก็นี่ผมว่า อ้วยขางอ้วยขาง คุณนะครับ แม่นี่เป็นลูกของพ่อใดครับ
ที่หกแปดครับ
ลูก เค เอฟ หกแปดนะครับเปิดราคาไปหลายปานใดครับ
เปิดไปสี่หาครับตัวนี้
สี่หมื่นหาเนาะครับเนาะตัวหันหน้ามาหาผมนี่เนาะ
ครับตัวน้อย
ตัวหันข้างนี่แหละครับ
ตัวทางนี้เปิดไปหกสิบห้าครับ
ตัวหันข้างนี่เปิดไว้หกสิบห้าเป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกรูดออกกับเอฟหนึ่งครับ
รูด็อป เอฟ หนึ่ง พี่น้องสูงสูงเงี้ยร้อยๆเลยนะครับเชิดดี กระดูกแข้งขาก้อยเล็บหนอกตรงขาหนาด้วยครับผม สลิงเชิดดีเนาะเครื่องดำครับผม หนังหนาๆยนต์แผ่นหลังก็ตรงดีด้วยครับ คุณอ่ะ ลูกคอนอกครับผมเปิดไว้หกหมื่นห้า
ครับผมตัวร้องหลายๆครับ
นะครับผม ต่อรองได้อีกเยอะแยะ นะครับผมฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่เจ็ดสี่หนึ่งครับ
สี่เจ็ดสี่หนึ่งครับพี่น้อง ซื้อห้อยยังก่อนครับ
เอาตรงนี้ครับ
ห้อยทองมีนะครับ บริการส่งฟรีทั่วภาคอีสานขอบคุณหลายๆครับ ฟังทั้งนี้แหละครับ
ก็มีแต่เสียสึกตัว
พี่น้องครับผม เขามารับชมช่อง เพิ่มศักดิ์ Channel นายฮ้อยออนไลน์แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันนะครับนี่เป็นบรรยากาศซื้อขายนะครับสำหรับราคางัวพอสังเขปคลิปนี้นะครับทางช่องเพิ่มศักดิ์นายฮ้อยออนไลน์ นะครับก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับเจอกันพุธหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ